เคยสังเกตกันไหมครับว่าข้างหลัง iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีจุดดำๆเล็กๆอยู่ หลายคนอาจจะไม่ได้สนใจอะไร แต่รู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าจุดเล็กๆ นี้แหละ คือความลับที่ Apple ซ่อนไว้ และมันก็เป็นหัวใจสำคัญของอนาคตที่ Apple กำลังสร้างอยู่เลย ใช่เลยครับ ไอ้จุดเล็กๆดำๆข้างกล้องนั่นแหละครับ บางคนอาจจะมองข้ามไปคิดว่าเป็นแค่ดีไซน์สวยๆ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยข้างในมันคือเทคโนโลยีที่แบบ โอ้โห ทรงพลังมากๆ ที่เขาเรียกกันว่า LiDAR ครับ อ่ะ แล้ว LiDAR มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะ นึกภาพค้างคาวครับ ค้างคาวใช้เสียงสะท้อนเพื่อเห็นในที่มืดใช่ไหมครับ LiDAR ก็ทำแบบเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่แทนที่จะใช้เสียง มันยิงแสงเลเซอร์ที่ตาเรามองไม่เห็นออกไปเป็นพันๆจุด แล้วก็จับเวลาว่าแสงจะสะท้อนกลับมาเร็วแค่ไหน จากนั้นมันก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาสร้างเป็นแผนที่สามมิติของทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเราได้เลยแบบละเอียดมากๆ แล้วทีเนี้ยเรื่องมันน่าสนใจขึ้นมาตรงนี้แหละครับ คือ Apple ไม่ได้ใส่ LiDAR มาให้มันดูเท่ๆ เล่น ๆ นะครับ แต่มันคือรากฐานสำคัญเลยสำหรับภาพใหญ่ที่ Apple วาดไว้ นั่นก็คือโลกของ Augmented Reality หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า เอ อาร์ นั่นเอง คือต้องบอกว่าเดิมพันครั้งใหญ่ของ Apple ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องโทรศัพท์แล้วนะครับ แต่มันคือการผสานโลกจริงกับโลกดิจิตัลเข้าด้วยกัน หรือก็คือ เอ อาร์ กับ วี อาร์ นี่แหละ แล้ว LiDAR ก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุด ที่จะทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้จริง ทำให้โลกเสมือนมันเนียนไปกับโลกจริง จนเราแทบแยกไม่ออกเลย แล้วมันทำงานยังไงน่ะเหรอครับ ง่ายมากๆเลยครับ หนึ่ง. LiDAR มันจะยิงแสงออกไปสแกนห้อง สแกนสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเรา สอง. แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ มันสร้างแผนที่ความลึกแบบ สาม มิติขึ้นมาเลย และ สาม. ทีนี้แอป เอ อาร์ ต่างๆ ก็จะรู้ทันทีว่า พื้นอยู่ตรงไหน โต๊ะอยู่ตรงไหนทำให้มันสามารถวางของเสมือนจริงลงไปในโลกของเราได้แบบเนียนกริบเลย ลองนึกภาพเราเอาเฟอร์นิเจอร์เสมือนมาวางในห้อง หรือเล่นเกมที่ตัวละครมันวิ่งอยู่บนโต๊ะกาแฟของเราจริงๆอะครับ นั่นแหละ แล้วไอ้เทคโนโลยีเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ เพราะมันคือหัวใจหลักที่อยู่ในผลิตภัณฑ์สุดล้ำอย่าง Apple Vision Pro นั่นเอง เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับว่า Apple เขาจริงจังกับเรื่องนี้ขนาดไหน เอาละครับ พักเรื่องโลกอนาคตแป๊บหนึ่งกลับมาสู่ปัจจุบันกันบ้างดีกว่า เพราะว่า LiDAR เนี่ยมันมีประโยชน์แบบที่เราจับต้องได้เลย อยู่ในกล้อง iPhone ของเรานี่เองครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ หก เท่า โห ไม่ใช่แค่เร็วกว่านิดหน่อยนะ แต่เร็วกว่าถึง หก เท่า นี่คือความสามารถในการโฟกัสในที่แสงน้อย ใครที่ชอบถ่ายรูปตอนกลางคืน หรือในร้านอาหารแสงสลัวๆจะเข้าใจดีเลยว่า ปัญหานี้มันน่ารำคาญแค่ไหน แต่พอมี LiDAR เข้ามา บอกเลยว่ามันเปลี่ยนเกมไปเลยครับ เห็นความแตกต่างชัดๆเลยใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายคือแบบเดิมๆที่ไม่มี LiDAR เวลาจะถ่ายรูปในที่มืดทีไร โฟกัสก็จะวืดไปวืดมากว่าจะเข้าภาพก็เบลอไปแล้ว แต่พอมาดูฝั่งขวาที่มี LiDAR โอ้โห มันเหมือนมีตาทิพย์เลยครับ คือมันสแกนหาตัวแบบได้ทันที ไม่ว่าแสงจะน้อยแค่ไหน ทำให้ภาพ portrait ตอนกลางคืนนี่คือคมกริบ แถมยังตัดขอบเบลอหลังได้แบบเนียนสุดๆ และมันไม่ใช่แค่เรื่องโฟกัสนะครับ LiDAR ยังเข้ามาช่วยยกระดับไฟล์ภาพ Pro Pro อย่าง Pro RAW และก็วิดีโอ ProRes ด้วย เพราะข้อมูลความลึกที่มันได้มาเนี่ยช่วยให้ซอฟต์แวร์จัดการเรื่องแสงและรายละเอียดของภาพได้ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย โอเค ทีนี้เราจะไปดูกันอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย นั่นก็คือการที่ LiDAR เนี่ยมันเปลี่ยน iPhone ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องมือระดับโปรในหลายวงการได้เลยนะ คือมันทำอะไรได้เยอะกว่าที่เราคิดมากๆครับ อย่างแอป Measure ที่ปกติเอาไว้วัดของ ตอนนี้คือวัดได้แม่นยำเป๊ะๆเลย แต่ที่เจ๋งกว่านั้นคือมันสามารถสแกนวัตถุทั้งชิ้น หรือสแกนห้องทั้งห้องเพื่อสร้างเป็นโมเดลสามมิติออกมาได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ สถาปนิกสแกนห้องลูกค้าปุ๊บ เอาโมเดลไปทำงานต่อได้ทันที หรือนักธรณีวิทยาสแกนชั้นหิน ทั้งหมดนี่คือทำได้จากโทรศัพท์เครื่องเดียวในกระเป๋า สุดยอดมาก คำพูดนี้มันสรุปได้ดีที่สุดเลยครับว่ามันเปลี่ยน iPhone ของเราให้เป็นเครื่องมือสแกนสามมิติความแม่นยำสูง คือมันเอาเทคโนโลยีระดับสูงมากๆ มาย่อส่วนลงมาอยู่ในมือเราเลย แล้วความแม่นยำล่ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ความคลาดเคลื่อนอยู่ที่บวกลบแค่หนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเอง เฮ้ย นี่มันระดับไม้บรรทัดเลยนะ แต่นี่มาจากเซ็นเซอร์จิ๋วๆบนมือถือ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ และจุดนี้สำคัญมากครับ การที่มี LiDAR ใน iPhone เนี่ย มันทำให้เทคโนโลยีแบบนี้เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะเลย กลายเป็นทางเลือกที่ประหยัดกว่าการไปซื้ออุปกรณ์สำรวจแพงๆ แบบเมื่อก่อนเยอะมาก เปิดโอกาสให้คนทำงานสายอาชีพต่างๆทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเยอะเลยครับ และแน่นอนครับ Apple ไม่เคยหยุดพัฒนาครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เทคโนโลยี LiDAR จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้เราทึ่งกันอีก ตอนนี้ก็มีข่าวลือหลุดออกมานะครับว่าใน iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ย Apple อาจจะออกแบบโมดูลกล้องใหม่หมดเลย แล้วก็อาจจะมีการย้ายตำแหน่งของเซ็นเซอร์ LiDAR เพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้นไปอีก อาจจะสแกนได้ไกลขึ้นกว้างขึ้น หรือแม่นยำขึ้นกว่าเดิม ซึ่งมันก็บอกเราชัดๆเลยครับว่า Apple เนี่ยให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีนี้แบบสุดๆ ไม่ได้ใส่มาเล่นๆ แล้วก็ทิ้งไปแน่นอน ดังนั้นครั้งต่อไปที่หยิบ iPhone ขึ้นมาแล้วเห็นจุดดำๆเล็กๆ ข้างกล้อง ก็คงจะไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ดีไซน์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ แต่มันคือหน้าต่าง คือประตูบานเล็กๆ ที่กำลังจะเปิดไปสู่โลกอนาคต แล้วมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งเส้นแบ่งระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือนมันหายไปจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป